ตำนาน เอ็ม สองศูนย์สาม ในมือทหารไทย ฝรั่งเห็นแล้วทึ่ง คลิปทหารไทยใช้ เอ็ม สองศูนย์สาม นี่แหละของจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Do comment ต์ครับ เพื่อนๆครับ ถ้าพูดถึงอาวุธปืนของทหารไทยที่หลายคนคุ้นตากันเนี่ย ผมว่าต้องมีภาพของปืนยาว เอ็ม สิบหก ที่มีท่อยิงลูกระเบิด ติดอยู่ใต้ลำกล้องผุดขึ้นมาในหัวกันบ้างแหละใช่ไหมครับใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเจ้าปืนในตำนานอย่าง เอ็ม สองศูนย์สาม หรือที่เรียกกันว่าเครื่องยิงลูกระเบิด สี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเองครับ เจ้า เอ็ม สองศูนย์สาม นะครับ ไม่ได้เป็นแค่อาวุธปืนธรรมดานะครับ แต่มันคือภาพจำ มันคือไอคอนที่อยู่คู่กับสงคราม และหนังแอคชั่นหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวครับแล้วเรื่องของเรื่องก็คือตอนช่วงที่มีเหตุการณ์ปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ มีคนเอาภาพและคลิปของทหารไทยเราที่กำลังใช้เจ้า เอ็ม สองศูนย์สาม เนี่ยไปโพสต์ในเว็บไซต์ต่างประเทศอย่าง Reddit ครับ แล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงมีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าพวกเขามองอาวุธในตำนานที่อยู่ในมือทหารไทยเรายังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูคอมเมนต์กันเนี่ย ผมขอเล่าประวัติของเจ้า เอ็ม สองศูนย์สาม ให้ฟังสักนิดนะครับ เจ้า เอ็ม สองศูนย์สาม เนี่ยเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ที่ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งใต้ลำกล้องปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก หรือ เอ็ม สี่ ครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงสงครามเวียดนามเพื่อทดแทนเครื่องยิงลูกระเบิดแบบเก่าอย่าง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่หน้าตาเหมือนปืนลูกซองหักลำนะครับข้อดีของมันก็คือทหารคนเดียวสามารถทำได้ทั้งยิงปืนเล็กยาวและยิงลูกระเบิดได้ในปืนกระบอกเดียวกันครับ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและอำนาจการยิงให้กับหมู่ปืนเล็กได้แบบมหาศาล แต่สิ่งที่ทำให้เจ้า เอ็ม สองศูนย์สาม กลายเป็นตำนานจริงๆเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับวงการฮอลลีวูดเลยครับภาพจำจากหนังสงครามหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง Predator ภาคแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่มีพี่คนเล็กอย่างอาร์โนชวาสเนเกอร์ถือ เอ็ม สิบหก ติด เอ็ม สองศูนย์สาม ไล่ยิง Predator เนี่ยมันกลายเป็นภาพติดตาตึงใจมากครับ ทำให้ใครหลายๆคนก็รู้จักปืนรุ่นนี้ พอย้อนกลับมาที่เหตุการณ์การปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะครับภาพที่ถูกแชร์ออกมามันก็เป็นภาพของทหารไทยในชุดเครื่องแบบเต็มยศพร้อมกับอาวุธครบมือกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน และหนึ่งในอาวุธที่เด่นที่สุดในภาพก็คือ เอ็ม สองศูนย์สาม นี่แหละครับ ซึ่งภาพรวมของความคิดเห็นชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างออกไปในทางชื่นชมนะครับ ทั้งชื่นชมในความคลาสสิกของตัวปืน และที่สำคัญก็คือชื่นชมความเป็นมืออาชีพของทหารไทยเรามากๆครับ เมื่อเทียบกับภาพของทหารอีกฝั่งที่หลุดออกมาในเวลาเดียวกันครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มไล่ดูคอมเมนต์จากชาวต่างชาติกันเลยดีกว่าครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ เขาพูดถึงหนังดังเลยนะครับ ทันทีที่เห็นภาพเขาบอกไว้ว่า เขามองขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อหา Predator อยู่แน่ๆฉันได้ยินเสียงเข็มแทงชนวนกระทบกันของปืน เอ หนึ่ง รุ่นเก่าเลย แต่ถึงจะเก่ามันก็ยังเซ็กซี่เหมือนเดิมนะ คอมเมนต์นี้นะครับ น่าจะหมายถึงหนังเรื่อง Predator นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ดารานำอย่างอาร์โนชวาสเนกเกอร์ใช้ปืนรุ่น เอ็ม สิบหก ติด เอ็ม สองศูนย์สาม และตัวร้ายจะพรางตัวอยู่บนต้นไม้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยมาแนวศรัทธาในอาวุธชิ้นนี้เลยครับ เขาบอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้เป็นแบบนั้นแหละ ขอขยายความหน่อยนะ ผมหมายถึงว่า เอ็ม สิบหก กับเครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องเนี่ยเป็นระบบอาวุธที่พระเจ้าทรงเลือกแล้ว ท่านถัดมาก็บอกว่านี่แหละคือตำนานของจริง เขาบอกไว้ว่านี่มันคือตำนานเลยนะ เอ็ม สองศูนย์สาม เนี่ยฉันเชื่อว่ามันเป็นภาพจำของใครหลายคนถ้านึกถึงอาวุธสงคราม มีคนตาดีนะครับ สังเกตรุ่นของปืนเลยถามว่าคุณรู้ได้ยังไงว่านั่นคือปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ก็มีผู้รู้มาตอบแบบละเอียดยิบเลยครับ เขาบอกไว้ว่าดูที่โครงปืนส่วนบนสิ มันไม่มีแผ่นสะท้อนปลอกกระสุน มีปุ่มส่งลูกเลื่อนดีไซน์ยุคแรก แล้วก็มีศูนย์เล็งตรงหูหิ้วที่เรียบง่ายกว่า ผมแนะนำให้ไปหาอ่านคู่มือจำแนกปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า ในเว็บไซต์ ไอ เอ็ม เอฟ ดี บี ดูนะ มีรายละเอียดของปืนแทบทุกรุ่น ท่านนี้ก็เข้ามายืนยันอีกเสียงครับว่าปืนรุ่นนี้มันเจ๋งจริง เขาบอกไว้ว่าพูดจริงๆนะ นี่คือหนึ่งในปืนไรเฟิลทางทหารที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย มีคนเห็นคลิปของทหารอีกฝั่งครับ แล้วเอามาเปรียบเทียบแบบติดตลกนิดๆ เขาบอกไว้ว่า ผมเพิ่งไปดูคลิปไอ้อ้วนแก้ผ้าของฝั่งตรงข้ามมา โห มันช่างแตกต่างกันสุดขั้วจริงๆ มีคนชื่นชมความเป็นทีมเวิร์กและความเก่าของทหารในคลิปครับ เขาบอกไว้ว่าเขายืนบังปลอกกระสุนให้เพื่อน แถมยังยื่นหัวออกไปยิงลูก สี่สิบ มิลลิเมตรอีก โคตรเท่จริงๆ คอมเมนต์นี้นะครับ เขาเข้ามาเสริม เขาบอกไว้ว่าพี่แกไม่สะทกสะท้านกับปลอกกระสุนที่กระเด็นมาจากเพื่อนเลย แถมยังบอกให้เพื่อนยิงต่อไปอีก แล้วตัวเองก็คอยยิงลูก สี่สิบ มิลลิเมตรสวนไปอีก โคตรบ้าเลย แต่ก็มีคนเข้ามาแย้งในเชิงวิเคราะห์นะครับ เขาบอกไว้ว่า ผมขอยอมโดนด่าเลยนะ ใช่ เขาให้เพื่อนยิงต่อก็จริง แต่เขาสะทกสะท้านนะ ทหารที่ไม่สะทกสะท้านของจริง คือคนที่ไม่แม้แต่สะดุ้งตอนกระสุนเฉี่ยวหัวหรือระเบิดลงใกล้ๆ แต่พี่คนนี้มีทั้งทำหน้าแหยงและสะดุ้งถอยหลัง เขาเป็นทหารที่ดีและทำหน้าที่ของเขา แต่เขาไม่ได้ไม่สะทกสะท้านแน่นอน เขาแค่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกอึดอัดมาขัดขวางการยิงสนับสนุนของเพื่อน มีคนมาให้ข้อมูลเรื่องอาวุธของฝั่งกัมพูชาครับ เขาบอกไว้ว่า ปืนเล็กยาวประจำการมาตรฐานของกัมพูชา คือไทป์แปดสิบเอ็ด กระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด ฉบับปรับปรุงแล้วของจีน ท่านนี้มองถึงความแตกต่างของกองทัพทั้งสองฝั่งครับ เขาบอกไว้ว่า การได้เห็นความแตกต่างระหว่างคลิปของฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันสุดๆไปเลย คือผมก็รู้นะว่าการปกครองแบบเผด็จการมา สี่สิบ ปี มันไม่ดีต่อการตัดสินใจของประเทศ แต่เอาจริงดิ ทำไมกัมพูชาถึงคิดว่าตัวเองจะไปสู้กับไทยได้ล่ะ ท่านนี้ก็เห็นด้วยครับ บอกว่าความเป็นมืออาชีพมันแตกต่างกันลิบลับ เขาบอกไว้ว่ามีความแตกต่างในด้านความเป็นมืออาชีพอย่างชัดเจน ระหว่างสองประเทศนี้ มีคนมองภาพใหญ่ไปถึงความขัดแย้งทั่วโลกเลยครับ เขาบอกไว้ว่าเริ่มจากยูเครนแล้วก็แล้วก็ตะวันออก แล้วก็แอฟริกาเหนือ อินเดียปากีสถาน แล้วตอนนี้ไทยกับกัมพูชา ผมว่าต่อไปไม่เกาหลีก็จีนไต้หวัน หรือไม่ก็ที่อื่นๆ คอมเมนต์นี้นะครับ วิเคราะห์ได้น่าสนใจ เขาเปรียบเทียบศักยภาพทางทหารของทั้งสองประเทศ เขาบอกไว้ว่า การที่กัมพูชาเลือกจะทำสงครามกับไทย มันก็เหมือนกับยูเครนเลือกที่จะเปิดสงครามกับรัสเซียนั่นแหละ แต่ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่ามาก ฝั่งกัมพูชาที่ติดชายแดนไทยเทียบไม่ติดเลย พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือปรับกำลังพลตามแนวรบได้รวดเร็วเท่าไทย ความสามารถในการเคลื่อนย้ายยานเกราะก็มีจำกัดมากๆ แถมไทยยังมีกำลังพลมากกว่า สาม เท่า มียุทโธปกรณ์ที่ดีกว่าและทันสมัยกว่าเยอะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนทางทหารจากมหาอำนาจ กัมพูชาไม่มีทางชนะได้เลยอีกท่านก็มาเสริมเรื่องกำลังรบทางอากาศครับ เขาบอกไว้ว่า ผมว่ากัมพูชามีเครื่องบินรบอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ลำมั้ง ส่วนไทยมีเครื่องบินขับไล่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าลำ ทั้งกิปเพนทั้ง เอฟ สิบหก ให้ตายสิ ประธานาธิบดีกัมพูชาจะโง่ขนาดไหนกันนะ แค่ใช้กำลังทางอากาศอย่างเดียว ไทยก็จบเรื่องนี้ได้แล้ว มีคนพูดถึงเรื่องเครื่องแบบครับ บอกว่าเห็นแล้วแปลกตาดี เขาบอกไว้ว่ามันดูแปลกๆนะ ที่เห็นทหารไทยแต่งตัวเต็มยศ ในขณะที่ทหารกัมพูชาใส่ชุดเหมือนไปเที่ยวฤดูร้อน คนนี้ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ บอกว่าคุณลองไปหาใน Google ดูนะ กองทัพกัมพูชา พวกเขามีเครื่องแบบแหละ แต่พอเริ่มรบกันได้แค่วันเดียว ก็ไม่เห็นใครใส่แล้ว เหมือนกับว่าพวกเขาเช่าชุดมาใส่เดินสวนสนามเฉยๆ กลับมาที่เรื่องปืนกันบ้างครับ ท่านนี้บอกสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าเจ้า เอ็ม สิบหก ที่ติด เอ็ม สองศูนย์สาม เนี่ย มันจะคงความขลังไปตลอดกาล และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นคำชมที่ทำให้คนไทยอย่างเราภูมิใจเลยครับ เขาบอกไว้ว่า ก่อนหน้าที่จะมีความขัดแย้งนี้ ผมไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับทหารไทยเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นกองทัพที่มีความเป็นมืออาชีพ มากกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลย มากกว่ากองทัพของประเทศแถบยุโรปตะวันออกบางประเทศ ที่เคยยกย่องว่าเป็นระดับโลกซะอีก และนี่แหละครับ คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวต่างชาติ จะเห็นได้เลยนะครับว่า นอกจากพวกเขาจะตื่นเต้นกับอาวุธในตำนานอย่าง M สองศูนย์สาม แล้ว สิ่งที่พวกเขาโฟกัส และชื่นชมมากๆก็คือ ความเป็นมืออาชีพ ระเบียบวินัย และยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยของกองทัพไทยเราครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง หรือใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเจ้าปืน M สองศูนย์สาม นี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Do comment ต์ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวและคอมเมนต์สนุกๆจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ